สวัสดีครับ ในการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์ Suthat Munketwit ก็มาพบกันอีกนะครับ มีพระให้ดูหลากหลาย ทั้งพระกุพระ เกจิ นะครับพระเนื้อต่างๆทั้งเนื้อดินเนื้อชินเนื้อชินเงินเนื้อตะกั่ว แล้วก็มีเครื่องรางของขลัง ให้ชมกันด้วย ผมเป็น ข้าราชการครูบำนาญเกษียณมาได้สิบปี เข้า สิบเอ็ดปีแล้วครับ ก็ขอต้องขอขอบคุณผู้ที่ชื่นชอบ ในการชมคลิปวิดีโอผม นะครับว่าให้ความรู้กับท่าน เพราะว่าผมเน้นให้ดูเนื้อนะครับ ดูเนื้อพระ แต่ ดูเนื้อพระเราต้องรู้ว่าพระ อยู่ที่ไหนกรุไหนสร้างประมาณ เมื่อไหร่ แล้วเราก็จะได้ไปเปรียบเทียบ กับสิ่งที่เรามีอยู่ ตามที่ผมทำให้ดูแต่ละ คลิปแต่ละคลิป คลิปนี้ก็เช่นเดียวกันเดี๋ยวมาชมกันนะครับแล้วก็จะแนะนำไป แล้วก็เอาของอะไรต่ออะไรให้ดู นะครับแนะนำ ในเรื่องการดูเนื้อพระ ครับเดี๋ยวมารับชมเลยครับ นี่ก็มาชมพระร่วง นะครับพระร่วงหลัง รางปืนแต่อันนี้เป็นเนื้อดินนะครับ พระชุดนี้ผมเพิ่งเอาออกมาจากลัง ดูนะครับ เนี่ยเหมือนกับ เนื้อชินนะครับ นี่ หลังรางปืนนะ ดูนะครับ ก็เป็นพิมพ์เดียวกันนะ แล้วเบามากนะครับเนื้อจะแกร่ง นะ เวลาเทเขาจะเททางด้านนี้ กดพิมพ์ นี่องค์ที่สอง เหมือนกับ เนื้อชินนะครับ นี่เนื้อดินแต่แกร่ง นะครับ แล้วก็ เนี่ยครับก็จะดัง พระร่วง พระร่วงเนี่ยมีหลายหน้านะฮะ มีหน้าหนุ่มหน้ากลางแล้วก็ หน้ายักษ์ นะครับ ไม่ว่าเนื้อดินหรือเนื้อ เนื้อชิน นะมีทั้งหมดสามหน้าด้วยกัน นะครับดูเนื้อนะครับดูใกล้ๆเนื้อเขาจะพุน เหมือนหนัง คนแก่หรือหนังคางคกนะครับ เขาเนื้อเขาจะไม่เนียน อ่า แต่ถ้าเอามาใช้เนี่ยผมจะใช้ ขี้ผึ้งนะฮะเนี่ย ก็ขี้ผึ้งเนี่ยมีหลายสีมีสีเหลืองสีส้มสีน้ำตาล นะฮะเวลาเวลาจะใช้เราก็ ใช้ นิ้วนะฮะ เนี่ยฮะจะ คือรักษาเนื้อเอามา มามาทาเลยนะครับ แล้ว พอแห้ง เราก็เอาไปเลี่ยม นะครับหรือเอาไปใส่กรอบ หรือเลี่ยมพลาสติกก็ได้ นะครับแต่เนื้อดินเนี่ยเขาจะไม่ระเบิดเหมือนเนื้อชิน นะ นะครับ เนี่ยสีก็จะออกสวยเลยนะ ก็เอา ขี้ผึ้งมันติดเยอะก็เอาแปรง ครับแต่ง แต่งบ้าง นะครับ แล้วก็เอากระดาษทิชชู่ กระดาษทิชชู่ เช็ดอีกครั้ง นี่ก็จะปล่อยให้แห้งนะครับ อ่า ปล่อยให้แห้ง แล้วเราก็ไปใส่ตลับหรือไปเลี่ยมเนี่ยครับก็จะสวย นะฮะ แต่ใครกลัวเสียเนื้อกลัวเสียผิว ก็ เลี่ยมแบบนี้เลยก็ได้นะครับ อ่าอันนี้หลังเรียบนะมีหลังเรียบให้ท่านชมด้วย ครับ นะมีหลังเรียบ นะ เป็นพิมพ์เดียวกันแต่เพียงแค่ มีร่องรางปืนกับไม่มีเท่านั้นเอง นะครับหลัง ร่องก็จะไม่เท่ากัน นะฮะ ดูเนื้อนะครับพุน เหมือนหนังคนแก่เหมือนหนังคางคกนะครับ นะครับ นี่พักกลุ่ม นี่ของโขไทยนะครับ นะฮะ อ่าโทรมาพูดมาคุยกันนะครับ ถ้าอยากจะดู ก็มี ไลน์ ไอ ดี นะครับก็ ส่งภาพถ่าย ชัดๆไปให้ดูทีละองค์นะครับเนี่ยถ้าออกมาเห็นไหมฮะ แต่ต้องปล่อยให้แห้งก่อนนะแล้วก็ไปใส่นะครับ ไปใส่ตลับหรือเลี่ยมนะครับ สีก็จะออกมาเป็นมันเงา เราจะใช้เอง นะครับ ครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้นะครับพระร่วงหลัง รางปืนกับหลังเรียบเนื้อดิน ของสุโขทัยให้ท่านชมดู แล้วก็เบอร์ โทรผมก็จะอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอแล้วก็มี ไลน์ ไอ ดี TikTok แล้วก็ Facebook YouTube นะครับมีอยู่ใน ใต้คลิปวิดีโอหมดเลยครับ